มาซิมเด้อของหวาน
<laughs>
ของหวานของหวาน ตอนนี้อ้อยผู้ใหญ่บ้านกำลังทำการคั้นอ้อยสด
ส่งเครื่องคั้นนะครับ ส่งที่บ้านสุข
สมสะอาด
สมสะอาดครับบ้านสมสะอาดตำบลสมสะอาด อันนี้อยู่ในเขตของ กุฉินารายณ์ อ๋ออยู่ในเขตของกุฉินารายณ์ติดกับอำเภอโพนทองนะครับ ติดกับอำเภอโพนทอง อำเภอโพนทองนี่เป็นเขตของร้อยเอ็ดกุฉินารายณ์นี่เป็นเขตของกาฬสินธุ์นะครับ นี่ มาส่งเครื่อง F5 800 วัตต์ Pro Max นะครับรุ่นนี้12ลูกปืนนะครับรุ่นนี้12ยังมีออเดอร์อยู่ก็เลยต้องยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ12ลูกปืน นี่คั้นกับ คั้นแห้งเลยนะครับ คั้นหนึ่งรอบ อันนี้จับให้ดูความแห้งนะครับ เห็นไหมครับ แห้งจริงๆนะครับแห้งน้ำติดมือเลย พอแกผ่าอ้อยก็เลย คั้น สบายหน่อยพอดีมันอ้อยมันมีหนอนเจาะมีแมงเจาะ ก็เลยผ่าก็จะคั้นขายเลยครับนี่ล้างเครื่องเสร็จแล้วก็จะคั้นขายเลย ออเดอร์มาแล้วนะครับออเดอร์มาก่อนเครื่อง <laughs> เครื่องยังไม่มาเลย
ออเดอร์มาก่อนเลย
ล้างเครื่องเสร็จก็คั้นขายเลยนะครับเนี่ยน้ำที่ออกมา
สันสวยจังเลยน่ารับประทานมาก
ของหวานเบาหวาน
พี่ออเดอร์สั่ง
มีแล้ว
เบาหวาน
ที่ผ่าอ้อยเขาเพราะว่าอยากตรวจสอบแมงครับอยากดูแมงว่ามันอ้อยมันเน่าหรือเปล่า
ธรรมดาเราไม่ผ่าก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็ได้ครับไม่ผ่าก็ได้ แต่ถ้ามีเวลาก็ดูแมงในด้านในเดี๋ยวรสชาติอ้อยมันเดี๋ยวรสชาติน้ำอ้อยมันจะเสีย
ตัดทิ้ง
นี่นะครับ
จับเบิ้งก่อน จับเบิ้งพุ่งก่อน
สิภาพการรีดนะครับ
เอาเยอะมาก
นี่เห็นไหม
เต็มแล้ว
เนี่ยอ้อยเน่าเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆรสอ้อยเสียนะครับ เพราะว่ามัน หนอนเจาะหนอนเจาะ
เอาไม่ได้ใส่ผ้ากรองหรอ
เดี๋ยวมากองด้านนอกก็ได้ครับ กองด้านนอกก็ได้ ปึ๊บ นี่มากองด้านนอก กองเลยครับ
มาสิเป็นหนูทดลองให้
อันนี้สุพรรณนะครับ
แก้วยังไม่ได้เสื้ออยู่
สุพรรณ 50
โอ้ยแต่แกมาซื้อนี่
แก้วนั่นได้ซื้อมาอยู่
พันบุรี
โอ้ยเกี่ยวพ่อด้วยคนอยากซื้ออยากซื้อเนี่ยเขาอยากล่าอยากล่านี่นี่
ไปร้องที
เป็นร้านข้างทางนะครับ เป็น เยื้องๆกับโรงน้ำตาลบัวขาวนะครับ โรงน้ำตาลบัวขาวจะเลยไปประมาณโลหนึ่งจะอยู่ฝั่งทางนี้ นะครับฝั่งทางนี้ ทำเลยดีครับ เป็นร้าน มาอุดหนุนได้ครับ ร้านองค์บากไก่ย่างนะครับวิเชียรบุรีข้าวเหนียวส้มตำโทร 063-789-2561 มีออเดอร์อ้อยคั้นน้ำด้วยนะครับ ถ้า
นี่ลูกกว้าง
จะ
ออกก็ได้
สั่งอ้อยคั้นน้ำเป็นโหลเป็นลิตรเป็นอะไรก็สั่งพ่อแกได้นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับนี่ 063-789-2561 นะกินของเผ็ดเนี่ยกินของเผ็ดไก่ย่างส้มตำก็กินของหวานต่อนะครับ
จะไปทางนู้นบ่
แมน
เหมาะเลยนี่ พวกมานั่งร้านกินของเผ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยมีน้ำอ้อยขายต่อเลยโอ้ ดีจริงๆ
มันจะครบ
ของเผ็ดของหวานขายคู่กันได้ครับ เอาอ้อยหมดแล้ว
แล้วครับ
อ้อยปอกมาเทสแค่นี้ก็ตอนนี้ เอาไปไหนแล้วไปกรอกแล้วเหรอ
นี่ไง
อ๋ออยู่นี่ครับ
เราไปซื้อแก้วอยู่เขาจะมาลอง
อ๋อ อ๋อจะมาลอง
น้ำยังไม่หมด
ปิดสวิตช์ก่อนเลยก็ได้ครับปิดก่อนก็ได้ครับนี่ ถ้าอยากให้มันเกลี้ยงก็ แต่เนี่ยเราตั้งเครื่องมันไม่เรียบ
โอ้
เครื่องมันไม่เรียบ ถ้า ระดับมันเรียบมันก็จะไหลออกหมด หรือ
เอาครับ
ใช่ทางนี้สูงมันออก <laughs> แป๊บเดียว
เอาล่องขึ้น
ลองถอดตะแกรงมาก็ได้ครับเนี่ยดึงตะแกรงมาดูก็ได้ เนี่ยให้มันเอียงเนี่ยมันจะออกมา
เออ
แค่นั้นแหละ ครับ
ถ้าจะเอาทั้งล่องปูนนิดหน่อย
ใช่
เดี๋ยวสิเห็นเจ้าเฮ็ดให้มาเยอะสั่นซื้อเล็กไม่เห็น
เออ
คือมันเป็นดินไงมัน
ลอยเขียนไปพร้อม
ใส่ล้อเข็นของเงินเลย
ล็อก รอปั๊บเลยวันนี้
งาน เอาล้อล็อกซื้อเล็กมาให้เจ้าเฮ็ดให้ดู
เอาแต่ตีนเหยียบขึ้นรถเขียนได้ไหมแบบว่า
ใส่ได้ครับโอเคได้
จะก็ล็อกตีนเหยียบไปได้ไหม ปั๊บมันล็อกขึ้นไว้ แบบแต่ถ้ารัดของมัน
น้ำอ้อยน้ำอ้อย
แรกไล่ผมก็ยิงเลย
ปั้นย้อนไปเลยปั้นเติมอยู่ คือมันจะได้ปั้นเติม
ที่ของนี่แหละเนาะ ของนอนนี่แหละ ครับออกจากไร่แล้วนะมันจะ
ครับ
ง่าย
ออกจากไร่
เออเอาก็จะของนี่แล้วก็จะของกัน ปั้นส่งบ่ได้นี่
ชิมดูสิ
ชิมดูครับชิมดู
ปั้นทรงพร้อม
ถ้าคั้นใส่ขวด อยากให้หาผ้าขาวบาง กองหลายๆชั้น ตะกอนมันจะน้อย
หวานดีด้วยอ้อยอ้อยอ้อยคือได้คือหวาน
โอ้ยจะของนี่แหละ
เออ หวานอยู่ตัวแหละ
อ้อยต้องหวานอยู่แล้ว
มันเมื่อยลูกน้องไปไหนน้องว่ามาเห็นงานเรื่องน้องนี่
อ้อยมันไม่หวานไม่เป็นอ้อยแล้ว
โอ้ยอ้อยกับตา
<laughs> นี่อ้อยคั้นน้ำโดยตรงอ้อยสูง50นะ ตะกร้าลูกจักบาทวะ
85ครับ
85 บาท85 บาทเอาไว้ใส่อ้อยเวลาที่เรา
ครับเวลาล้างเสร็จ
ใช่ครับนี่ครับนี่ตะกร้านี่นะครับ85 บาท ซื้อร้านไหนพวก
อยู่ที่บัวขาวมีเยอะครับร้านรุ่งเจริญเขาขายของส่ง
โอ้ครับ อ๋อ อ๋อ หนาดีเด้ <laughs> อันนั้นน้อยโรงงานเนาะ
อ้อยโรงงานมันหิมไม่ได้มัน หิมไม่ได้เลยเนาะ
<laughs> อ้อยโรงงานน้ำมันดำครับ
อ๋อ
ขอนแก่นน้ำมันจะดำ
หัวร่องตัวนี้
อันนี้น้ำเรามันเขียว
นี่ มึงฟังหัวร่องตัวนี้
ลำแดงๆยิ่งเขียวเลย ลำที่
อ๋อพันอะไรไม่รู้ RK หรือเปล่า
สีแดงๆไม่รู้พันธุ์อะไร
ไม่ใช่ RK พัน
เป็นอ้อยคั้นแต่ไม่ใช่สุพรรณ
อ้อยค่ะเหรออ๋อ
น้ำจะเขียว
ไอแดงแดงสองสามลำน่ะเหรอ
ครับ แต่หวานเนี่ย หวานดีหอม
ครับ
หวานหอมเหมือนกัน
น้ำเนี่ยเราต้องรีบ แช่เย็นถ้าไม่แช่เย็นสีมันเปลี่ยนเนี่ยเราต้องใส่ขวดหรือ ใส่ภาชนะอะไรแล้วก็ให้มันอยู่ในความเย็นใต้น้ำแข็งเลยทันทีเพราะว่าไม่งั้นสีจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ครับ
ครับ
ต้องให้เย็นตลอด
ใช่ครับ นี่ครับ โอ้รถผ่านตลอดนะทำเลดีมากๆขายของเผ็ดขายของหวานด้วยคู่กันนะครับ ก็เก็บไปมาชิมแล้ว สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 086-315-2145 นะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ เครื่องคั้นน้ำอ้อยไฟฟ้าตระกูล F นะครับรุ่นนี้ราคา 22,500 บาทนะครับมาส่งถึงบ้านนะครับ ส่งถึงบ้านเนี่ยผมไม่รู้จะไหวได้ถึงไหนแล้วเพราะว่าน้ำมันตอนนี้มันโอ้โห
เนี่ย
น้ำมันผม
ขายแล้วก็เอาขาย
ตอนนี้แบกรับภาระเรื่องค่าน้ำมันไปส่งโอ้โห
แม่นครับผู้สาวก็อยากขายเท่าไหร่ก่อนดีครับ
แทบจะไม่ไหวแล้วครับก็ไม่แน่ปีหน้าอาจจะไม่มีละอาจจะไม่มีส่ง
ผู้สาวก็อยากขาย
ถึงบ้านแล้ว
นี่วะ
นะอาจจะ
หวานอยู่
มันก็ใช้น้ำแข็งแล้วก็มันออกมาปุ๊บต้องใจเย็นไปมัน
ส่งไปให้ทาง บริษัทขนส่งเอกชนเลยประมาณเนี้ยหรือถ้า
เตรียมไว้
ลูกบอกว่าเฮ็ดขาไหมประจา
ไม่งั้นก็อาจจะ ถ้าใกล้ๆไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันเกินสัก100 โลขึ้นไปเนี่ยคงไม่ไหวคงอาจจะไม่ไหว
เฮ็ดมันยังเลื่อนได้แบบล็อก ไว้แบบมันเหยียบล็อกไว้
นะครับยกเว้นว่ามีส่งหลายเครื่องในแถบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้
อันที่เจ้าเฮ็ดแต่บาดนี้
ล็อก
มัน
ใจรอพร้อม
เออใส่ล้อแล้วบัดมาหอด
ค่าน้ำมันมันเป็นจุดมันเป็นค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะที่มัน
เออแบบล็อกได้ว่าแม่นว่าแล่นนี่ว่าเอาดิ
มาเกี่ยวข้องนะ น้ำมันขึ้นค่าข้าวขึ้นทุกอย่างขึ้นหมด
เป็นเลื่อนเลย เห็นว่า ขาล็อก
ไปก็มีค่าใช้จ่ายทุกอย่างโอ้
เออนั่นล่ะคือรอดอยู่นั่นล่ะ
มัน ก็เลยว่าโอ้จะไหวไหมเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะ
มันบ่มี
ประเทศอื่นเขาลงก็หมดแล้วครับ ไอ อะไรโอไมครอน ประเทศอื่นเขาลงกันหมดแล้ว หุ้นก็ตก น้ำมันลงอะไรอะกี่ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ประเทศไทยเหมือนเดิมครับ ไม่มีลง เก็บเงินเข้ากองทุนภาษีน้ำมัน รัฐบาลถังแตกครับ รัฐบาลอื่นเขาเก็บกันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ รัฐบาลประยุทธ์เก็บเท่าไหร่ 4% นะหรือ 4 บาท หรือลิตรละ 4 บาทไม่รู้ไม่แน่ใจ รัฐบาลถังแตกห่วยสุดๆ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ 086-3152145 นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ